สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Mask Rider วันนี้อยู่กับเรื่องราวของ Mask Rider ลำดับที่สองของยุคเฮเซ Mask Rider ซีรีส์เรื่อง agito เป็น Mask Rider ลำดับที่ สิบเอ็ด และเป็นซีรีส์ฉลองครบรอบวาระ สามสิบ ปีของ Mask Rider อีกด้วย ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสอง นะครับ ออกอากาศมาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอน และมีภาพยนตร์ตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนที่ชื่อว่า Project จี ที ในประเทศไทยลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายรูปแบบ วี ซี ดี คือบริษัท Dream Express และ Rose Video
Where the lights drop below, where the people sway. We stay where the creature glows, where the castle floats, and the
เนื้อเรื่องโดยคร่าวๆของ Mask Rider Agito นะครับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ออกไปไล่ล่าคนอย่างลึกลับ ทางกรมตำรวจได้เรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นว่า อันโนน และทำการสร้างระบบ จี ที ขึ้นมาเพื่อใช้ต่อกรอันโน โดยทำการคัดเลือกฮิคาวะ มาโคโตะ วีรบุรุษแห่งเหตุการณ์เรืออากาซากิล่ม ศาสตราจารย์ มิซุงิ โยชิอิโกะ พบผู้ชายคนหนึ่งนอนสลบอยู่กลางชายหาด หลังเหตุการณ์เรืออากาซากิล่ม ชายคนนี้ไม่มีความทรงจำใดๆเหลืออยู่เลย นอกจากซองจดหมายในกระเป๋าเสื้อจ่าหน้าไว้ว่าซึงามิโชอิจิ จึงใช้ชื่อนั้นเป็นชื่อตนเอง และอาศัยอยู่ในบ้านของศาสตราจารย์โยชิอิโกะ ซึ่งมีไทจิลูกชาย และมานะหลานสาว ซึ่งเป็นลูกสาวของพี่ชายของศาสตราจารย์โยชิอิโกะ
Myself to the night.
โชอิจิได้ค้นพบว่าตนเองมีความสามารถในการตรวจพบตัวตนของอันโนน และพบว่าตนเองสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งที่เรียกว่า agito ได้ ในขณะเดียวกันฮาชิฮาระเรียวได้ค้นพบพลังแบบเดียวจึงได้ออกเดินทางตามหาอดีตของพ่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โดยสารเรืออากาซากิ
To fire, we will dance all night.
MaskedRider agito MaskedRider กิล และ MaskedRider จี ที ทั้งสามต่างต่อสู้กับอนนท์และต้องไขปริศนาของอนนท์ถึงเหตุผลที่ต้องฆ่ามนุษย์ และเรื่องเรืออากาสกิ มาดูรายชื่อตัวละครหลักๆในเรื่อง MaskedRider agito นะครับ สามตัวละครหลักๆนี่คือ MaskedRider แน่ๆครับ แต่หารู้ไหมว่าในเรื่อง agito มี MaskedRider สี่คนนะครับ ผมจะมาไล่ให้ฟังเลยนะครับ MaskedRider agito คือคือซึงามิโชอิจิ ชายหนุ่มผู้เสียความทรงจำเป็นหนึ่งในผู้โดยสารของเรืออากาสกิ มีอาชีพเป็นพ่อบ้านของบ้านมิซึงิ และปลูกผักสวนครัวเป็นงานอดิเรกนะครับ ต่อมานะครับ MaskedRider จี ที ผู้สวมชุด จี ที ก็คือฮิคาวะมาโคโตะนะครับ นายตำรวจของสำนักงานตำรวจญี่ปุ่น ผู้สวมเกราะ จี ที และ จี ที เอ็กซ์ สนิทกับโยชิฮิโกะและโชจิเป็นอย่างดี ต่อมานะครับ MaskedRider กิล MaskedRider กิล ผู้ที่แปลงร่างคือ ฮาชิฮาระเรียว ชายหนุ่มอดีตนักกีฬาว่ายน้ำ แต่ด้วยพลังของ agito ทำให้เรียวไม่สามารถทำตามความฝันได้อีก เหตุที่รับพลัง agito เนื่องจากการเสียชีวิตของพ่อเขา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เรืออากาสกิ ต่อมานะครับกับ Another agito ผู้ที่แปลงร่างคือนายแพทย์ชิโนะคาโอรุ ศัลยแพทย์ผู้แปลงร่างเป็น agito อีกรูปแบบ เป็นหนึ่งในผู้โดยสารของเรืออากาสกิ ที่รอดชีวิต แม้จะมีนิสัยทะนงแต่ซ่อนความรู้สึกห่วงใยและความรักที่มีต่อน้องของเขาเอาไว้ ความตั้งใจแรกของคิโนะคือต้องการกำจัด agito และกิลเพื่อให้เป็น agito ที่แท้จริง แต่หลังจากที่ได้รู้ความจริงและความตั้งใจที่ดีงามของ agito ทำให้คิโนะร่วมมือกับ agito ในที่สุดแต่ต้องเสียชีวิตไปด้วยการโจมตีของอันโน ต่อมานะครับกับตัวละครหลักตัวสุดท้ายกับสาวน้อยผู้มีพลังจิตสามารถรับรู้ถึงพลัง agito และอันโนได้คือ คาซุยะมานะนะครับ
We're just listening, we're existing.
และนี่คือเรื่องราวคร่าวๆของ MaskedRider agito กับ MaskedRider Series ลำดับที่ สิบเอ็ด ของ MaskedRider และ MaskedRider Series ลำดับที่สองของยุคเฮเซนะครับ เรื่องราวอาจจะไม่เยอะมาก แต่ใครที่ยังไม่ดูยังหาดูได้อยู่นะครับ ณ ตอนนี้ภาคพิเศษก็มีนะครับกับโปรเจกต์ จี ที และนี่คือเรื่องราวของ MaskedRider agito กับเรื่องราวความเป็นมาของ MaskedRider agito ว่าเขาเป็นใครมาอย่างไง ยังไงขอฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้และคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช about rider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู